สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ พามาชมสวนยางนะชมสวนยางพอดีว่า ตอนนี้ได้ทำแท้งน้ำบ่อปูนนะแท้งน้ำท่อบ่อปูน เนี่ยครับ ขนาดความสูงก็4 เมตรนะ ใช้ท่อ8 อัน ใช้ท่อ8 อัน เนี่ยครับเป็นแนวทางได้นะครับใครที่จะ ทำแท้งไว้เก็บน้ำ เนี่ยลงทุนแค่ เฉพาะท่อนี่ก็ 3,000 กว่าบาทเองนะครับ นี่ถ้าเป็นเหล็กไม่ต่ำกว่า 20,000 เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เนี่ย แต่ว่าจ้างช่างให้เขาฉาบหน่อย ฉาบรอยรั่ว ถ้าไม่ฉาบก็คือไว้อย่างนี้เลยใช้น้ำจากถังข้างบน แต่ถ้าเรา ฉาบ รอยต่อ แล้วก็ สามารถเก็บน้ำได้อีก เท่ากับเก็บน้ำได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ข้างล่างนี่เราเอาไว้ รดน้ำต้นไม้ข้างบนเอาไว้ ใช้ในบ้าน ใช้ในครัวเรือน ใช้ในครัวเรือน เนี่ยครับเป็นแนวทางสูง4 เมตร นี่ <coughs> สูงกว่าระดับ ก๊อกน้ำ เยอะเลยครับ แรงดันน้ำนี่ไม่ต้องห่วง สูงมาก ใช้กับฝักบัวดีแรงมากเลยน้ำ ครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการ วงบ่อนี่ วงบ่อนี่1 เมตรกว้าง1 เมตรสูง50 เซน330 บาท แล้วก็ค่าขึ้น ค่าส่งค่าขึ้นก็300แล้วก็เอามา วางเรียงเรียงเรียงกันอย่างเนี้ยฮะ คุ้มกว่า ผมว่าคุ้มกว่าใช้เหล็ก คุ้มกว่าใช้เหล็กมากถูกกว่าด้วย เป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวผมให้ดูระยะไกล นี่ครับ สูงกว่าบ้านอีก สูงกว่าตัวบ้านอีก เนี่ยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆผมจะเอามาลงอีก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม